ครับวันนี้วันเสาร์ที่1นะครับ1 1 1 July นะครับ กรกฎาคม มาลองมาดูแล้วกันมีคนถามมาว่า มันจะไปต่อหรือพอแค่นี้ จริงๆมีคนถามว่า เรื่องเขาบอกว่า SET เป็นขาขึ้นแล้วใช่ไหม ผมก็บอก ถ้าคุณมอง5นาที2ชั่วโมงมันก็เป็นขาขึ้นนั่นแหละ แต่เวลาเล่น ผมว่า คือรายย่อยเขาเล่นกันสั้นๆนึกออกไหมครับคุณดูวีคอย่างเงี้ยดูยังไงมันก็ไม่ใช่ขาขึ้นนะครับ ยังไม่จบขาลงได้ซ้ำไป เอาให้จบกันเถอะต้องทะลุ 1,550 ประมาณนั้นน่ะเป็นวีคนะพูดถึงวีคในเดย์อ่ะโอเคผมว่า ใช้ได้2แท่งเนี่ย ถึงว่า day ผมว่าก็ยังเป็นขาลงอยู่นะถ้าคุณตี trend line อย่างนั้นจากซ้ายนะครับมาขวาเนี่ยซึ่งคือ SET นะปกติอย่างที่บอกนะครับผมไม่ค่อยชอบพูดเกี่ยวกับ SET เท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้เล่น SET แต่ให้ดูแล้วกันมีคน ถามว่าขึ้นอย่างนะครับแต่ week มันสวยมันเกิดเป็น doji เห็นไหม แต่มันดันแดงก็ไม่เป็นไรนะครับอารมณ์อร่วยได้ เราต้องดูอีกสัก2 week 3 week อะ ทะลุ 1,550 เมื่อไหร่จบขาลง 1,500 หรือ40 กว่าเนี่ยถ้าอีก 2-3 week นะเพราะเส้นมัน อะไรเขาเรียกอะไร negative slope อะมันเป็น slope มันเอ๊ะอันนี้เป็น positive negative ดิเป็นลบลงมาเรื่อยๆเวลาผ่านไปมันก็จะจุดที่มันจะผ่านก็จะน้อยลงนึกออกไหมครับอาจจะผมให้ดูแล้วกัน ยังนะครับผมว่า เนี่ยแนวรับแนวต้านตรงเนี้ย17นี่ก็ยากแหละ แต่ทรงแนวโน้มมันดูดีนะพอ volume มันมาดูให้ดู2ชั่วโมงแล้วกัน เนี่ย ดู2ชั่วโมงนะครับแค่มันแค่เบรก นี่นะครับง่ายๆนะ มันแค่จบแนวโน้มขาลงนะเนี่ยสั้นๆยังไม่ได้บอกเป็นขาขึ้นเลยนะ2ชั่วโมงแต่60อาจจะเป็นขาขึ้นเล็กๆ30 15เพราะมันมาจากเท่าไหร่อ่ะ60นะครับมาเนี่ย40จุดภายในเวลา2วัน ต้องแยกให้ออกนะอย่าไปตามคนอื่นบอกโอ้ SET เป็นขาขึ้นแล้วผมว่ามันยังไม่ใช่มันเอา ขาขึ้นไปกัดหน้าผากอะไรอย่างเงี้ย ต้องรออีกพอสมควรเลยนะครับ มีหลายตัวนะวันนี้พูดถึงตัวใหญ่ๆอย่างเดียวเลย ที่ผมเล่นอ่ะง่ายๆเดี๋ยวแต่มันจะมี keyword อยู่คำหนึ่งนะครับตัวที่ตรงปตท.ผมจะให้ดูอะไรนะที่ผมบอกเสมอว่าเล่นไปเถอะปตท. 2-3 บาท กำไรแล้วเลิก มันจะอยู่ในกรอบในตอนนี้ไม่ใช่เลยนะอย่าคุณดูปตท.นะครับ เนี่ย สังเกตไหม volume มันมหาศาลเนี่ยให้ผมให้คุณดูเลยตั้งแต่ volume ขนาดนี้ไม่มีมันนานแล้วนะครับเป็นปีๆแล้วนะ ดูนะครับวันสุดท้ายที่มี volume ขนาดนี้เท่าไหร่ มีแท่งแดงประมาณเนี้ย เมื่อ16มิถุนาปีหนึ่งพอดีนะแต่นั้นแท่งแดง ถือว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับว่าปกติปตท volume มันมาพันล้าน วันศุกร์เนี่ย วันศุกร์ก็เป็นความโชคดีนะ คือผมไปดู ผมก็กะขายเลยนะ แล้วไปดูวอลเลย์บอลทั้งวันเลยนะครับผมดูตั้งแต่คู่บ่ายโมง ที่นะแล้วก็ต่อจนต่อไปเลยกลับมาตั้งหลายทุ่มอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ขายไม่ได้ คือเวลาไปข้างนอกนะครับผมจะไม่เคยซื้อขายหุ้นนะ ไม่ได้ดูไหมไม่ค่อยได้ดูด้วย คือผมจะซื้อก็ต่อเมื่อผมเห็นกราฟมันเท่านั้นเพราะไปข้างนอกอ่ะมันก็แค่มือถือนะ แล้วก็ไม่ได้ดูเนี่ยไม่สนใจเลยนะครับไม่รู้ด้วยว่ามันขึ้นไอตอนที่ออกไปประมาณ 10 โมงกว่า ก็ขึ้นนะ 4-5 จุดมั้งไม่รู้จำไม่ได้ไม่ได้เยอะแต่พอมาตอนกลางคืนนะกลับมา 5 ทุ่มอย่างเงี้ย มาดูโอ้โห ขึ้นตั้ง20กว่าจุดเว้ยแต่ระหว่างวันไม่ได้ดูอันนี้เป็นความโชคดีผมก็ยังมี EA มี True เงี้ยก็กะขาย นะถือว่าอันนี้ดวงดีถ้าจริงๆถ้าผมอยู่หน้าจอผมขายไปแล้วแหละ EA นะครับ เดี๋ยวมาดูแล้วกันแต่ตัววันนี้ True ไม่ได้พูดถึงแล้วกัน นะครับเอาแต่ตัวใหญ่ๆพื้นฐานดีๆยกเว้น BANPU นะว่า BANPU พื้นฐานดีเปล่าไม่รู้นะ ดูปตทนะครับเนี่ยสังเกตไหม volume มันเยอะมาก ถ้าเขาก็เพิ่งมาเก็บวันเนี้ยโอ้โหผมว่า SET ไทยจะไปอีกไกลนะแต่คุณดูปตทนะครับสัมผัสเป๊ะเลยนะครับใน week ชนอาทิตย์หน้าขออย่างเดียวทะลุไปได้และยืนให้ได้ทั้ง week ผมขอ36เนี่ยจะสวยมาก ตอนนี้ใน week ยังไม่ได้จบแนวโน้มขาลงนะครับ กำลังจะจบแนวโน้มขาลงเฉยๆถ้าเบรกไปได้เมื่อไหร่และยืนได้วันศุกร์ ตอน 4:30 นเอาโอเคถ้า 4:30 นขออาทิตย์หน้าขอสัก34 34 25ก็ถือว่าดีแล้วแหละ นะครับ ยังนะผมว่า อย่าไป พูดยังไงอ่ะอย่าไปหลงคำคนอื่นเขาว่ามันเป็นขาขึ้นแล้ว อะไรอย่างเงี้ยมัน เนี่ยในเดย์เนี่ยก็ชนเห็นไหมมันก็จะมีแนวต้านถัดไปอยู่ตรงนี้นะครับ3625อะไรเงี้ย ผมว่า ปตท.ตอนนี้เริ่มผมว่าเริ่มน่าสนใจมากเพราะ volume มันมา แต่เรากลัวว่ามันจะมาวันเดียวดิ แต่คงไม่หรอกมั้งดูดิเพราะว่าในรอบปีเนี่ย volume เนี่ย peak สุดแล้วนะ มาดูกราฟนะครับ กราฟเด้งมา อย่างเงี้ยถือว่าสวยนะ ใน week เนี่ย ถือว่าไม่มีอะไรนัยสำคัญนะครับก็ยังเป็น sideway down อยู่ ผมว่า จริงๆมันหลุดตรงนี้มามันน่ากลัวมากนะครับ 4475 45เนี่ยแล้วมันก็ดันสามารถเด้งขึ้นไปได้ ตรงนี้นะครับเป็น มันสามารถขึ้นไปยืนได้ก็โอเคนะ กราฟเนี่ยก็สั้นๆนะครับผม เนี่ย ยังถือว่าจะไปต่อได้ไหมก็โอเคไปได้นะแต่ผมว่า EA ดูดีกว่าแต่ EA ก็ overbought เยอะไปหน่อย นะครับถ้าจะเล่นผมว่า EA พูดถึงน่าสนใจกว่านะ ครับใน day เนี่ยถ้าคุณดู day นะครับคุณจะเห็นว่า ถ้าตีเงี้ยลองหัดตี trend line ไว้นะครับเนี่ยมันเบรกไปแล้วอะก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งดีเลยแหละเพียงแต่ว่า ตรงเนี้ย4725กับตรงเนี้ยประมาณเนี้ยค่อนข้างจะผ่านยากนะจริงๆ4950เนี่ย50 บาท ยากมาก ถ้ามีอยู่ผมว่า ถ้าดู2ชั่วโมงนะครับ2ชั่วโมงอะเล่นได้เลยตอนเนี้ยอาจจะไปถึง49ได้เลยนะครับ ก็ถึงจุดต้องขายนะครับเพราะว่าเราไม่รู้นะมันขึ้นมาด้วยสาเหตุอะไร คือมันลงมาเยอะแหละไอ้หุ้นลงมาเป็น100จุดขึ้นแค่นี้มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ ถ้ามันจะขึ้นต่อมันจะต้องขึ้นไปนะครับ ก็ผมว่าจันทร์อังคารเนี่ย แล้วอาจจะเปิดกระโดดเขียวหรืออะไรสักอย่างเนี่ยถ้าเปิดแรงๆนะวันจันทร์ผมว่าทยอยขายไปเลยแล้วคุณมารอรับต่ำแต่ถ้ามันเปิดแบบเสมอตัวเนี่ยก็รอดูไปก่อนนะครับทุกตัวนะหลายๆตัว มาดู ADVANC นะครับ ADVANC เนี่ยมันเป็นใน week มันเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับใน day ก็เริ่มจะกลับมาขึ้นอีกทีนึง ใน week โอเคถ้าทะลุนี้ไปผมว่าน่าตามนะ2 2 2 2 3 ตัวนะครับ ใน day อ่ะ ก็ยังโอเคดูอยู่คราวที่แล้วบอกว่าตรงนี้ไม่หลุดนะก็ยังเล่นได้นะถ้า2 2 0 206 205เนี่ยมา2 206ในกราฟทั้งหมดเนี่ยทุกตัวเนี่ยผมว่า มี ADVANC สวยสุดนะ ผมก็ยังยืนยันคำเดิมลองกลับไปดูเก่าๆนะครับ เพราะว่ามันสวยมาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ต้นเดือนแล้วแหละต้นปีแล้วแหละนะมันพอมันสวยมันก็ เอาไม่ลงอ่ะ แต่ทุบให้มันลงมันก็ไม่ลง จำไว้นะครับถ้าเราจะเล่นหุ้นขาขึ้นไอ้เล่นหุ้นเนี่ยเราต้องเล่นตัวที่เป็นขาขึ้นแต่ตอนเนี้ย ถ้ามันจะกลับเป็นขาขึ้นจริงๆนะหุ้นพวกนี้มันจะไม่ค่อยขึ้นเยอะหรอก เพราะไอ้ตัวที่ถูกทุบลงมาเยอะๆเขาจะลากขึ้นไปก่อน แล้วพอถึงจุดๆหนึ่งเขาอิ่มตัวเขาก็จะสวิตช์มาหุ้นพวกนี้นะครับหุ้น อย่าง BDMS เนี่ยผมบอกเพื่อนผมว่า ช่วงนี้เบาไว้ก่อน รอดูก่อนถ้ามันเป็นหุ้นดีขึ้นจริงๆอ่ะเขาจะไม่เล่นหรอกครับ BDMS เขาจะไม่ยุ่งกับมันนะเพราะมันเป็นหุ้นพื้นฐาน เขาจะมาเล่นไอ้ตัวที่โดนทุบไปหนักๆ ADVANC นี่ที่มันขึ้นมาเยอะๆที่มันไม่ลงไงตัวไหนไม่ลงเขาก็จะไม่ เล่นเป็นบางวันแต่มันไม่ใช่ขนาดโอ้คุณดู EA เลยครับกับ GULF เนี่ย2 วัน 10% เลยนะ ขึ้นมา 10% ภายใน2 วันอย่างเงี้ยหุ้นที่ลงมาหนักๆ ถ้า ADVANC รอดูผมว่าทะลุนี่ไปค่อยนะอย่างที่บอกนะครับแต่ตรงนี้ก็โฮต่อไปเรื่อยๆไม่มีอะไรนะใครมีอยู่ก็ปล่อยมันไป ถ้า week อย่าให้หลุดตรงนี้แล้วกัน206 204อะไรเงี้ย KBANK นี่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ยังเป็นขาลงชัดเจนอยู่นะ สูงสุดเป็นอยู่ที่172ตอนนี้ก็ไม่ได้แย่อะไรลงมา50 บาทแล้วเนี่ย40 กว่าบาท นะคุณเห็นไหมมันยัง trend line เนี่ยถ้าจะรู้เป็นต้อง150ถึงจะจบแนวโน้มขาลงจริงๆผมมองก้อนเนี่ยนะครับ ผมว่ามัน สำหรับผมอะผมคิดว่ามันยังไม่ได้เป็นแนวโน้มขาลงชัดเจนอะไรมากมายนะเนี่ยก้อนทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ ต้นปีมาเนี่ย ผมว่ามันยังเป็นแค่ sideway down นะ คือมันก็ไม่ใช่ขาขึ้นแล้วแหละใน week นะครับแต่ใน day ชัดเจนไม่ต้องเถียงนะครับเป็นขาลง ใน day ต้องทะลุ138ขึ้นไปได้ถึงจะสวย เอาดู EA อ่ะตัวนี้เนี่ย ที่ซื้อนะครับไม่ใช่ซื้อเพราะว่า EA จะไปขาขึ้นนะ ซื้อเพราะเด้ง เล่นเด้งสั้นคุณลงดูดิลงมาขนาดนี้50 51ประมาณนี้แล้วขึ้นมา57 6 บาทกว่านี่เกิน 11% แล้วนะครับเกิน 12% ถือว่าโอเคไหมวันจันทร์เนี่ยนะครับมี ผมโยนทิ้งหมดเลยราคาไหนก็โยนนะครับ ไม่แคร์นะครับเพราะว่าอย่าให้ดู120นาที ใน week ก็ยังเป็นขาลงอยู่แต่ใน day เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมว่ามันเป็นแค่ technical rebound เฉยๆคุณดู2ชั่วโมงนะ สวยไหมก็ดูได้ระดับหนึ่งอะถ้า2ชั่วโมงคุณรู้เนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่ซื้อ อีกไม้หนึ่ง2ไม้เนี่ยตรงเนี้ย54ไม้แรกเนี่ยถ้าซื้อตรงเนี้ยเราไม่รู้หรอกมันจะขึ้นไหมแต่พอมันขึ้นจริงๆมาตรงเนี้ยเราก็ต้องตามมาอีกทีหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านเนี่ยเห็นไหม58 50ถ้าเบรกขึ้นไม่ได้ก็ดีเลยนะครับ2ชั่วโมงเนี่ยไปอาจจะไป61ได้ แต่จำไว้นะครับมันเป็นขาลงอยู่นะไม่ว่าจะ time frame ไหนนะ ยกเว้น time frame สั้นแล้วกันนะเวลาถ้าพูดว่าเป็นขาลงขาขึ้นผมจะไม่พูด120แล้วกันนะว่ามันเป็นขาอะไรนะครับจะพูดถึงว่า week กับ day เอายิง main หลักก็คือดู day ก็ได้ นะครับคุณดูดิมันยังไงมันก็ ลงมาจาก100อะ ลงมาครึ่งนึงแล้ว มันจะไปขาขึ้นได้ภายใน2วันเลยเหรอไม่ใช่นะครับคุณมีคุณต้องขายอะ ขึ้นมาเลข 12% แล้วมันจะอยู่ทำไมอะ มาดูปตท.สผ.อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ อันนี้ก็เป็น sideway down ธรรมดาผมว่ายังใน week ยังไม่ได้เป็นขาลงเท่าไหร่นะ คุณดูดิเกือบจะผ่านแล้วนะครับมีแนวถ้าใน week เขามีตั้งนี้162ตรงนี้จริงๆเบรกตรงนี้ไปผมว่าเล่นได้แล้วแหละ แต่ บางคนชอบเล่นสผ.แต่ผมชอบเล่นปตท.มากกว่านะครับ เพราะปตท.สผ.มันค่อนข้างจะเหวี่ยงแรงไงนึกออกไหมครับมันเป็นเทรนก็เทรนไปเลยแต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นเทรนขาขึ้นไง คุณดูดิใน week เนี่ย มีเทรนขาขึ้นมาตั้งเท่าไหร่เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้นะครับตั้งแต่เบรกตรงเนี้ย102 บาท แล้วขึ้นมาเดี๋ยวถึงเท่าไหร่90ประมาณ90 บาทเลยนะตอนนี้มันไม่มีเทรนแล้วไง แต่ปตท.ถ้าย้อนกลับไปดูนะครับใน week คุณจะเห็นว่า มันเป็นระบบเขาเรียกอะไร sideway ขึ้นลงขึ้นลงเป็นกรอบของมัน อย่างเงี้ย บางคนบอกว่าน่าเบื่อก็เราก็รู้อยู่ว่ามันไม่ใช่ขาขึ้นมันเป็น sideway ธรรมดา sideway down ด้วยซ้ำไป เราเล่นในกรอบแคบๆนึกออกไหมครับ ก็ซื้อขายขายไป2 บาทบาท50อะไรอย่างเงี้ยแต่คุณนับดูแล้วกันถ้าคุณดู day นะคุณได้กี่รอบตั้งแต่ตรงเนี้ย เอาแต่ธันวาเลย เนี่ยได้กี่รอบอ่ะเยอะนะ เผลอจะเป็นสิบสิบรอบนะครับ แต่สผ.เนี่ยคุณโฮไปเลยถ้ามันเป็นขาขึ้นมันยังตอนนี้มันยังไม่ใช่นะใน week อ่ะ เอาดูBANPUตัวสุดท้ายแล้วกัน อันนี้เอาเดี๋ยว อันนี้อีกคลิปหนึ่งก็เป็นพื้นฐานแล้วกันตัวที่ เป็นแถว2ลงมาแล้วกันBANPUจริงๆผมว่ามันก็เป็นหุ้นแถว2แล้วกันมันยังไม่ใช่เป็นตัว lead นะที่ผ่านมาทุกตัวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปตท. GULF ADVANC KBANK EA อย่างเงี้ยปตท.สผ.เนี่ยเป็น ผมว่าเป็นเกรด A นะแต่ตอนนี้หุ้นเมืองไทย คุยกับเพื่อนว่า ถึงแม้มันจะเป็นเกรด A มันก็ ไม่แน่นะดูอย่าง Stark ดิ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกรดนะผมว่ามันจะ B นะ ไม่รู้ B หรือ B ลบหรือ B ธรรมดานะครับดูดิมันยังทำกันได้ แล้วก็หลอก ไม่ใช่หลอกรายย่อยนะหลอกกองทุนหลอกทุกคนโอ้ หลอกอะไรเนี่ยรายใหญ่ ตายหลอกได้ทุกคนนะผมว่า นะ เกินไปหน่อยนะ แต่ ตลท.ใช่ป่ะตลาดทรัพย์อะคุณจะต้องทำ อะไรที่มันรุนเร็วแล้วรุนแรงในการกำราบพวกนี้นะ ไม่ใช่รอไปปีนึง2 ปีกว่าจะ ฟ้องศาลอะไรเงี้ย ผมว่าสักเดือนหนึ่งก็พอแล้วเอาให้มันความน่าถือไม่มีนะครับ ฝรั่งเขาเห็นเขาอะไรวะโกงง่ายๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเมืองนอกไม่เกิดนะเมืองนอกก็เกิดบ่อยนะครับว่าจะเป็นเอ็นรอนใช่ไหม หรืออะไรที่มันนั่นแหละตัวแต่บัญชีอ่ะดูBANPUแล้วกัน BANPUเนี่ยดูมันจะสวยแต่พอแท่งนี้ยาวเหยียดเลยนะ ใน week ถ้าคุณเห็น day นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย สั้นๆนะถ้าคุณเห็นใน120คุณจะรู้เลยว่ามันควรจะต้องไปตั้งแต่ตรงนี้แล้ว เราเด้งลงมาผมก็ยังไม่มีนะตอนนี้ปัจจุบัน รอถ้าคราวนี้รอเราขายกรอบบนไปแล้วเราจะซื้ออีกทีหนึ่งอาจจะซื้อแพงกว่าเดิมก็ได้9.25 บาท 925 ถ้ามันเบรกไปได้นะครับเราก็จะเล่นกลับมาเล่นคราวนี้ถ้าเบรก925ไปได้วิ่งแรงนะอาจจะไปถึง10 บาทก็ไปปลาเลยนะครับ อยากให้ดู2 ชั่วโมงแล้วกันว่ามันน่าสนใจไหม เนี่ย2ชั่วโมงมันเนี่ยโอเคมันลงมาเนี่ยมันอาจจะเป็นการพักฐานใน2ชั่วโมงสั้นๆแต่ตอนนี้ถามว่าชัวร์ไหมว่ามันจะเด้งผมว่า รอให้มันเบรกเนี่ย9925เนี่ยที่บอกเนี่ยนะครับก็คืออันเดียวตรง2ชั่วโมงเนี่ย เราค่อยมาดูแล้วกัน นะครับโอเคแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวมีคลิปที่2เดี๋ยวค่อยลงแล้วกันนะครับยังไม่รู้เดี๋ยวจะทำตัวไหนนะครับ